พี่มีเอาไว้สำคัญเยอะแยะ พี่ห้ามไปโจกเนื้ออ่อนนะคะ เกี่ยว ดันหน้าผากเชยคางก็เกี่ยวขากรรไกรคนไข้ขึ้น มันจะมีกระดูกคางอยู่นะคะเนาะ แล้วจะเป่าแต่ละทีนี่พี่ก็ต้องเอาพลังภายในตัวเองก่อน หายใจฮึบเข้าไปก่อนนะคะ ฮึบเข้าไปแล้วค่อยเป่าออกไป เป่าแต่ละครั้งให้นานหนึ่งวินาทีเป็นต้นไปค่ะ เป่ายาวๆ ระหว่างที่เราเป่าเราก็สังเกตทรวงอกคนไข้กระเพื่อมขึ้นไหม ถ้ามันถึงปอดถึงหลอดลมอะไรมันก็จะกระเพื่อมขึ้น สายตาที่พี่เป่าพี่ก็ต้องดูว่ากระเพื่อมขึ้นไหม เป่าอย่างนี้อยู่สองครั้งครั้งละหนึ่งวินาทีนะคะเป็นกดหน้าอกสองช่วยหายใจ
อ่า
เออกดหน้าอกสามสิบช่วยหายใจสอง
เดี๋ยวลองลอง ลองลองเป่าให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ากดหน้าผากเชยคางนะครับ
อ่า
มือข้างบนนะครับ ให้กลับมาบีบจมูกนะครับ เพราะว่ามันมีสองรูนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ปิดนะครับ
อ่า
ถ้าเป่าปากมันจะออกจมูกนะครับ เพราะว่ามันต่อเนื่องกันนะครับ
อ่า จุดนี้ทำไมบีบจมูกด้วยคะอ่าพี่ๆน้อง
ไม่มันออกมาจาก
ๆ มัน มัน feel อู้ยเก่งมากเลยมัน feel นะคะมัน feel อันมี มีพี่ๆท่านไหนมาจากในเมืองมาจากรุ่นจาก feel มาจาก
มันแปลว่าหยัง